สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 จากม.2 รุ่นนี้เรียนน้อยนะครับม.2 เรียนแค่ 2-3 เดือนขึ้นมาม.3 แล้วนะครับ เราก็ต้องรู้ตัวเองนะครับ รู้ตัวเอง เราอย่าคิดว่ามีความรู้มากกว่าคุณครูทุกวิชานะครับที่เขาให้มาทางออนไลน์อ่ะ เรารู้ว่าเรา เรียนน้อยนะ ครูเขาก็เต็มที่ แล้วก็จะไปลองเขาละว่าครูเขามีความรู้มากขนาดไหนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสม ที่เราจะพูดตรงนั้นนะครับ วันนี้นะครับคุณครูสุดใจก็จะพูดถึงอะไรครับ การเจริญเติบโตและพัฒนาการใน แต่ละช่วงวัยนะครับนะ การเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยนั้นมันก็ แตกต่างกันนักเรียนแตกต่างกัน ซึ่งคุณครูก็จะได้เล่าเป็นช่วงๆไปนะครับ ระดับชั้นม.3 เนี่ยทำไมผมถึงได้เรียนนะครับ อย่าลืมว่าระดับม.3 นะครับ แต่ถ้าเราเก่งจริงเรามีความรู้จริงแน่นหนาจริงนะครับ ทางหน่วยงานเขาก็เปิดให้สอบนะครับ อย่าง นักเรียนนายเรือนี่เราเรียน7 ปีนะครับ เราก็จะได้ในร้อยนะครับนะ คือถ้าเราสอบได้จากม.3 เราก็ไปต่อม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็ไปต่ออะไรครับอีกนักเรียนเตรียมอีก4 ปีนะครับเห็นไหม ถ้าเราสอบเขาได้นะแต่ถ้าเราสอบไม่ได้เราก็ต้องไป มันมีหลายเส้นทางที่จะให้เราเลือกใช่ไหมนะจบม.3 บางคนอาจจะไป สายสามัญนะครับอาจจะไปเป็นนายอำเภอปลัดพยาบาลแพทย์ ครูต่างๆแต่บางคนก็ไม่เอาแล้วจบม.3 ผมจะไป สายอาชีพก็ไปปวช ปวสนะครับ จบออกมาแล้วเราก็สามารถที่จะ ทำมาหาเลี้ยงชีพได้นะครับ ทำไมเราถึงเรียนนะครับเพราะว่าเราอยู่ม.3 แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใช่ไหมล่ะบางคนจบม.3 อาจจะไป มีครอบครัว คือก่อนเล็กนะครับ เมื่อมีครอบครัวเป็นผู้ใหญ่นะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าการพัฒนาการ ในแต่ละช่วงวัยนั้นมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในครอบครัว แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็น ก็จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นไม่มีความสุขนะครับ เกิดความเดือดร้อนนะครับ อันนี้ก็เกริ่นไปนะครับเรามาดู สไลด์2ก็คืออะไรครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ จิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับ คนเราเกิดมานี่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับทางด้านร่างกายอย่างข้อหนึ่งนี่มันดูง่ายใช่ไหมทางด้านร่างกายก็คือน้ำหนักส่วนสูง ก็รู้แล้วว่าเปลี่ยนแปลงเราก็เหมือนกันนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงไหมเราอาจจะเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ นะ จิตใจนะครับจิตใจเป็นยังไง บางคนก็มีจิตใจที่อิจฉาริษยานะครับแต่มันอยู่ภายในไม่สามารถวัดได้บางคนก็ทนไม่ไหวก็ออกมาเลยฮะ ออกมาทางคำพูดทางการแสดงออกนะครับอารมณ์ นี่ก็สำคัญนะครับอารมณ์นะครับ บางคนก็อารมณ์แรงบางคนก็อารมณ์ร้ายนะครับอันนี้ อารมณ์นี่ สามารถฆ่าคนได้นะครับ บางทีคุณครูก็มีอารมณ์โมโหนะ เพราะอะไรเพราะว่าขาดสตินะครับก็โมโหก็ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ สังคมรอบด้านของเราเราเป็นยังไง เราเข้ากับสังคมได้ไหม คนเรามันต้องอยู่กับสังคมนะสังคมเล็กสังคมน้อยสังคมใหญ่ แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็สติปัญญา นะ เนี่ยสติปัญญานี่ก็สำคัญ เราเกิดมาก็ไม่มีสติปัญญาอะไรทั้งนั้นนะครับนะ สติปัญญาของเราก็คือรู้แต่ว่าหิวนมหิวเท่านั้นแหละเราก็ได้กินนะครับ เราก็ได้ใช้ อย่างม.3 นี่สติปัญญาเนี่ยนะรู้แล้วใช้เงิน ทำยังไงถึงจะได้คะแนนครูนะครับ บางคนเขาก็รับ ข้อตกลงด้วยดีคือการทำงาน ทำงานให้คุณครูนะครับเขาก็จะได้คะแนน บางคนเขา รับจ้างพ่อแม่หรือว่าช่วยพ่อแม่ทำงานเขาก็จะได้เงินมาโรงเรียน อันนี้นะครับ ในช่วงแต่ละวัย ในช่วงแต่ละวัยนะครับวัยแต่ละวัยนะครับอย่างเช่นวัยทารกวัยทารกนะ วัยทารกก็คือ ทารกแรกเกิดนะครับอันนี้ก็คือวัยทารกแรกเกิดมันก็คืออะไรครับตั้งแต่ คลอดออกมาก็ถึง1 ปีเนี่ยก็ถือว่าวัยอะไรครับวัยทารกแล้วก็คือไม่ไปไหนนะวัยทารกนะครับ ก็ ในวัยทารกนี่ เรามาดูด้านร่างกายของเราว่ามันหนักประมาณ เวลาเราเด็กคลอดออกมาเนี่ยเขาจะชั่งเป็นกรัมนะครับ บางคนเด็กก็ประมาณ2,800ก็คือ2 กิโลใช่ไหม คือถ้าเป็นกิโลแล้วไม่เกินบางคนก็2 กิโลครึ่งนะครับถ้า1 กิโลเนี่ยก็คงจะเข้าตู้อบใช่ไหม บางคนก็3อย่างน้อยก็คือ3นะครับ3 กิโลครึ่งอย่างนี้ลงมานะครับถ้า4มันใหญ่เกินนะฮะมันคงไม่ไหวนะครับในการคลอด ก็ประมาณนี้ด้านร่างกายก็ประมาณอยู่ประมาณ 3,000 กรัมนะครับ นะ ส่วนทางด้านอารมณ์และจิตใจนะครับเด็กมันออกมาเนี่ย จะส่งเสียงร้องนะครับ เสียงร้องร้องแว่แว่นะฮะ ร้องเมื่อรู้สึกหิว เปียกแฉะจากการขับถ่าย คือพวกนี้ก็จะร้องออกมา ก็คืออันนี้ก็คืออะไรครับการเปลี่ยนแปลงทางด้าน อารมณ์และจิตใจนะครับด้านสังคม ก็มีความสัมพันธ์กับผู้ใกล้ชิดเช่นพ่อแม่พี่เลี้ยงพี่น้องนะครับด้านสติปัญญาก็คือ แสดงออกด้วยการเคลื่อนไหว แสดงท่าทางโต้ตอบอันนี้ก็คือวัยทารก นะถ้าเราจะนำไปใช้ในชีวิต ก็คือเราสามารถที่จะมีครอบครัวแล้วก็เอาไปใช้แต่ว่าครูสุดใจพูดวันนี้นะครับ จำไม่ได้หรอกลืมนะครับนักเรียนก็ฟังครูเคิมเคิมไปฟังไป ก็ไม่ได้อะไรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับฟังไว้ก็ยังดีดีกว่าไม่ฟังนะครับ ต่อไป วัยก่อนเรียนนะครับก็คือ1 ปีถึง6 ปี1 ปีถึง6 ปี ส่วนมากนั่งอยู่ม.3 เนี่ย เราจะเข้าเรียนประมาณ3 ปีใช่ไหมบางคนก็2 ปี3 ปี3 4 5 6เห็นไหม อันนี้ก็คือวัยก่อนเรียนนะครับ เมื่อก่อนนะครับแต่ทุกวันนี้มันเรียนก่อน อย่างครูสุดใจนี่วัยก่อนเรียนไหม7 ปีเข้าเรียนป.1 นักเรียน7 ปีเข้าป.1 แต่ทุกวันนี้ไม่ถึง4 ขวบอะไร3 ขวบก็เข้าแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านการพัฒนา ทางด้านร่างกายนะครับ นะ พวกนี้ด้านร่างกายนะครับจะเจริญเติบด้านน้ำหนักจะช้ากว่าวัยทารกนะครับอายุ 1 ถึง 6 ปีน้ำหนักจะช้าวัยทารกจะเร็วนะ อารมณ์นะครับเป็นวัยจะเกิดขึ้นได้ง่ายแต่มีระยะสั้นนะครับมี คือเป็นปุ๊บแล้วก็ลืมนะฮะ สังคม ก็ทำตัวเป็นที่รักของครอบครัวแสดงอาการเดินแสดงทำมูลอย่างนี้นะครับครอบครัวก็ชอบใจใช่ไหมล่ะ โอ้ทำได้ดีมากนะก็น่ารักไปอีกแบบอันนี้ก็คือ1 ถึง 6 ขวบนะด้านสติปัญญามีความสนใจในช่วงสั้นๆนะครับ สั้นๆนะประมาณสัก3 หรือ 2หายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวัยแล้วครับ วัยเรียน วัยก่อนเรียนคราวนี้มาวัยเรียนอายุตั้งแต่6 ถึง 12 ปี นะครับ6 ถึง 12 ปี นะก็มีทางด้านอะไรครับทางด้านร่างกายจะพัฒนา ส่วนสูงแขนขาจะยาวด้านสังคมมีการเล่นเป็นกลุ่มไม่ชอบเล่นคนเดียวด้านสติปัญญาแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมได้นี่อันนี้ก็คืออายุ6 ถึง 12 ปี12 ปีอยู่ป.ไหนครับ6 ป.1ใช่ไหม7 ป.1 8 ป.2 9 ป.3 4 5 6ประมาณอยู่ป.5 ป.6นะครับนี่เล่นเป็นกลุ่มเล่นคนเดียวนะครับด้านสติปัญญาอันนี้ก็คืออะไรฮะ วัยเรียนนะครับวัยเรียน เอาเรามาดูกันนี้วัยรุ่น12 ถึง 20 12 ปีนี่ผู้หญิงมีสะโพกภายหน้าอกขยายขึ้นแล้วมีประจำเดือนนะครับผู้ชายมีกล้ามเนื้อใหญ่มีขนขึ้นเสียงห้าวมีสิวบนใบหน้า ด้านจิตใจอารมณ์มีความรู้สึกรุนแรงไม่ว่าจะเป็นความรักความโกรธ ความอิจฉาริษยานี่เห็นไหม12 ถึง 20 ปี มันความรุนแรงนะครับ ถ้าเรารู้ว่า12 ถึง 20 ปีนะมันเป็นอย่างนี้นะขยายหน้าอกมีประจำเดือนนะแต่ถ้ารู้ว่าเรารู้ว่าเป็นมันเป็นมาเราก็สบาย มันเป็นธรรมชาตินะครับ บางคนก็แอนตี้เพราะไม่มีความสุขถึงฆ่าตัวเองตายก็มีนะอันนี้ก็คืออะไรครับความรุนแรงก็มีมากความรักความโกรธความอิจฉาด้านสังคม ต้องการเป็นอิสระจากครอบครัวและพ่อแม่ เป็นถ้าเป็นการเรียนก็เป็นวัยที่ชอบลงมือทำนะ ลงมือทำ คือไม่อยากจะเรียนส่วนมากก็ขี้เกียจชอบลงมือทำใช่ไหม อันนี้ก็คือวัยวัยรุ่น ต่อก็วัยผู้ใหญ่อันนี้อายุ20 ถึง 60 ปี จะมีน้ำหนักผมหงอกหมดประจำเดือนจิตใจมีความเครียดมากด้านอะไรครับสังคมเรียกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง แต่ว่าเขาจะมีสติปัญญามีความเชี่ยวชาญ ด้านภาษาและพัฒนาและทักษะการปฏิบัติ ตามวัฒนธรรมและประเพณีนะครับคือเขาจะจำมานะครับ ถ้าเป็นคนแก่ก็ พูดง่ายๆวัยนี้ใช่ไหมก็คือเหตุการณ์ใหม่ๆจะจำไม่ค่อยได้แต่ว่าส่วนมากจะจำได้แบบอะไรครับเหตุการณ์เก่าๆโอ้จะเล่าความหลังมาให้ลูกหลานฟัง ลูกหลานก็ฟังอย่างตั้งใจมีความสนุกเฮฮาอันนี้ประทานอาหารอันนี้ก็คือลักษณะของอะไรครับ วัยผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาก็วัยสูงอายุ เป็นไงวัยสูงอายุ ร่างกายผมหงอกฟันหลุดผิวหนังแห้งด้านจิตใจคิดถึงความหลังในอดีตด้านสังคมมีเวลาว่างมากขึ้น ก็คือสังคม ของ ผู้สูงอายุนะครับฉะนั้น คนสูงอายุ นักเรียนก็อย่าไป ดูถูกนะครับให้ความเคารพให้ความอ่อนน้อมนะครับถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ เราก็จะเจอแบบนี้จะเจอผู้ใหญ่ผู้เฒ่าอย่างนี้เราก็อย่าแสดงความ อลังการนะครับ อย่าแสดงความเหยียดหยามนะครับ บางทีคนแก่เขาทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับแต่เขาไม่พูด แต่ว่ามันจะกระทบต่อพวกเราว่าทำไมเราถึงทำอย่างนี้กับคนแก่ วันนี้เราทำคนได้แบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำกับคนอื่นโดยไม่มีความสงสารไม่มีความเมตตานะครับ อันนี้เราเรียนไว้นะครับ เรียนเพื่อทำไมม.3 เพื่อให้รู้นะครับรู้ ว่าวัยต่างๆมันเป็นยังไงนะครับ ถามว่า วัย10เราอยู่อายุ10ถึง20ปีเราก็มาจำเอาอายุตั้งแต่12ถึง20ปีว่าด้านร่างกายนี่มันจะเป็นยังไงผู้หญิงก็มีหน้าอกใหญ่มีประจำเดือนผู้ชายมีกล้ามเนื้อมีอะไรครับมีอารมณ์และจิตใจที่รุนแรง เป็นความรักความโกรธความอิจฉาริษยามีความต้องการอิสระจากครอบครัวจากพ่อแม่ อันนี้เรารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ปฏิบัตินะครับเราจะไปฝืนธรรมชาติถ้าฝืนมันจะเป็นยังไงครับ เราก็ไปไม่ได้นะครับ การดำเนินการเดินไปข้างหน้าเราก็จะหยุดชะงัก สำหรับคลิปนี้คุณครูเสรีก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ